สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาในรายการแซ่บลืมสูตรหลังจากที่เฮ็ดงานเมื่อยหมดภารกิจก็คือผ่อนคลาย
แนวแก่จักน้อยเนาะจังค่อยสิกินแนวกินแซ่บ กบย่างนี่ละผัดหมี่
ทั้งบักหอยดองทั้งกระปู
แซ่บคักยำจั่วๆอืมอืมแซ่บหาหมูกินอยู่พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันก็หนังกบ อืม
ทำมากับขอโจะจักหน่อยตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บมามาพี่น้องมา
กินน้ำกันบรรยากาศดี ขาหายข้างหนึงถ้าอยากแซ่บมันพี่ผัดหมี่บ้านเฮานี่แหละอยากกินคำน้อยมันบ่แซ่บมันกินคำใหญ่ๆมีหยังผักหยังก็เก็บมาใส่อืม อืม หรือหนุมานถอดเสีย อืมอืมอืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บลืมสูตรอิ่มแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่แซ่บลืมสูตรของแม่ยายแตงบ๊ายบาย